มาดูวิธีการออก Line Token นะฮะ <coughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่ Line น่าจะตัวนี้นะครับ ใช้ PC นะครับเป็นตัวออก นะครับ ก็จะมี ให้ล็อกอินด้วยอีเมลแล้วก็ password นะครับ ล็อกอิน Line ผมก็กดล็อกอิน <coughs> เห็นว่าผมมี Line Token อยู่ ตอนนี้อยู่ 1 2 3 4 น่าจะ 4 ตัวแล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมีออกโทเค็น ออก Access Token สำหรับผู้พัฒนาตัวนี้ เราก็คลิกเลย <coughs> ตรงนี้ ก็ให้เราตั้งชื่อ โทเค็นของเราตัว LINE ของเรานะครับ <coughs> ว่าจะให้ชื่ออะไร สมมติผมตั้งชื่อว่า B1 นะครับ ตรงนี้เลือกห้องแชท <coughs> ก็จะมีรับการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวหรือว่า ถ้าจะให้มัน แจ้งเข้ากลุ่มก็ต้องสร้างกลุ่มมาก่อนนะครับ ค่อยมา ทำกระบวนการนี้ เราก็เลือกกลุ่ม อันนี้ผมเลือก แจ้งเตือน ไลน์แบบตัวต่อตัวนะครับ ผมก็คลิกเลย แล้วผมก็คัดลอกนะครับ เซฟไว้ที่ Notepad นะครับพิมพ์ว่า B1 <coughs> แล้วก็ปิดไปนะครับ B1 ก็จะปรากฏมาอยู่ตรงนี้ละนะครับ แล้วก็ จะมี แจ้งเตือนมาว่ามีการออก Access Token นะครับตรงนี้ ถ้าผมจะออกอีก บอร์ดหนึ่งนะครับ ผมก็คลิกออกโทเค็นใหม่แล้ว ตั้งว่า B2 แล้วก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ จะเลือกแบบตัวต่อตัวหรือเลือกเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกออก นะครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็พิมพ์ว่า B2 ครับ แค่นี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่นี้